กลับมาแล้วค่ะในช่วงสุดท้ายซูเปอร์เกมนั่นเองเนื่องจากวันนี้เป็นวันวาเลนไทน์คำถามของคุณ
ครับ
ถ้าใครก็ตามที่มีความรักคุณตอบได้แน่นอน
เป็นคำถามปลายเปิดอีกแล้ว เราใจดีอีกแล้วโอ้โหแจกของก็น่ารักคำถามของเราก็น่ารักคำตอบก็ต้องน่ารักมากๆแน่ๆ
ใช่ค่ะ ใช่แล้ว
นะครับ
มาเรามารอรับสายกันดีกว่าตอนนี้มีคนโทรมาหาเราแล้ว
ครับ ครับ
นั่นคือคุณเอ็ม
คุณเอ็ม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห คุณเอ็ม
คุณเอ็ม
ค่ะ
คุณเอ็มไม่ไปไหนล่ะคะวันนี้
เอ่อกะว่าจะออกไปดินเนอร์ค่ะ
ออกไปดินเนอร์เหรอครับ
ค่ะ
ว้าว ขอขอทราบรายละเอียดอีกนิดนึงได้ไหมครับ ว่าจะไปร้านประมาณไหน นิดนึงนิดนึงไม่ต้องบอกชื่อร้านก็ได้ เดี๋ยวจะละลาบละล้วง privacy เกินไป
อยากจะไปร้านประมาณแบบบรรยากาศดีๆ ชิลๆอะค่ะเหมาะกับ
โอ
อื
คู่รักที่เขาจะไปกัน
้
ม
นะคะ
โอ้ย
ถ้าหลิงแนะนำนะไปร้านแบบชิลๆแถวริมแม่น้ำเจ้าพระยาน่าจะแบบ happy มากๆเลย ไปกับใครอะคะ
ใช่
เอ่อไปกับคนรู้ใจค่ะ
เออ
ไอ้ยา ก็ไปถามเขาเนาะวันนี้ก็ต้องเป็นคนนี้อยู่แล้วนะครับ
โอ้ยก็ขอให้มีความสุขแล้วกันกับวันวาเลนไทน์
ค่ะ
ครับ
แต่ก่อนจะออกไปดินเนอร์มาตอบคำถามของเราก่อน
ซึ่งจริงๆตะกี้คุณเอ็มตอบคำถามของเรามาแล้ว
จริงเหรอ
อาลองถามอีกทีแล้วกันนะครับคือคำถามของเราในแนวนะครับ
ค่ะ
จะถามว่าวันนี้คุณจะทำอะไรกับคนรักเป็นพิเศษอ่าอ่านอกจากไปดินเนอร์แล้วจะทำอะไรให้เป็นพิเศษอีกไหม
ค่ะ
อันนี้เริ่ม
ก็
เริ่มละลาบละล้วงแล้ว
ก่อนค่ะ ก่อนจะไปดินเนอร์ก็ชวนกันทำบุญค่ะ เนื่องจากวันนี้ตรงกับมาฆบูชาก็ทำบุญตกเย็นก็ดินเนอร์ค่ะ
โอ้ โอเคโอ้โหแปลว่าประติดประต่อฟังเราตั้งแต่ต้นชั่วโมงแน่เลย
ค่ะ
เป็นกิจกรรมที่ดีนะ ไปไหว้พระก่อนไปทำบุญก่อนหลังจากนั้นเนี่ยก็ไปทานข้าวกันก็คือเป็นวันแห่งความรักจริง
ครับ
ๆ ที่ได้ทั้งความรักทั้งความรู้สึกอิ่มอุ่นจากความรักรอบข้างจากคนรักและอิ่มอุ่นจากการทำบุญด้วย
จริงๆครับ อ่า ก็ขอบคุณคุณเอ็มด้วยนะครับ ต่อมาโอเคมาก ๆ เราให้ไปเลยตุ๊กตาของเรานะครับ
เย้
ขอเสียงปรบมือหน่อยเย้เดี๋ยวไปคุยกันอีกทีนะคุณเอ็มว่าจะเอาตัวไหนแล้วทีมงานจะมอบตัวไหนให้
ดีใจด้วยค่ะ อืม
<laughs> นะครับ ก็อย่างที่บอกโอเคมาก ๆ เพราะว่าก็จะได้แบบนะ ไปกินข้าวกันด้วยความที่แบบปลื้มปิติมันจะเป็นความรู้สึกที่ไม่เคย แทบจะไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนละกัน ปกติเรากินข้าวก็จะไปเลย อันนี้ไปทำบุญมันจะเป็นอีกความรู้สึกหนึ่งเวลาทำบุญเสร็จนึกออกปะมันจะแบบอิ่มอกอิ่มใจอ่ะ
ใช่ค่ะ
มันจะรู้สึกทุกอย่างดูบวกไปหมดดูโลกสวยไปหมด
อืม ใช่แล้ว
แล้วไปกินข้าวกันเงี้ยโอ้โหมันจะ perfect มาก มันจะทวีคูณอ่ะจะเป็นความรักที่ทวีคูณในวันนี้
ถูกต้อง แต่ว่าการทำกิจกรรมดีอย่างนี้เนาะหรือว่าการสร้างความรักอย่าสร้างแค่วันนี้ แต่สร้างทุกๆวันเพราะเราสร้างมันได้โดยไม่ใช้เงินเลยค่ะอืม
ครับ นะครับ ตอนนี้หมดเวลาของรายการแล้วนะครับ ขอบคุณเสื้อผ้าเท่ๆด้วยจาก Dapper นะครับ แล้วก็ของตกแต่งสำหรับเทศกาลแห่งความรักนี้นะครับ ในวันวาเลนไทน์แบบนี้จาก B-Trend The Mall Group นั่นเองนะครับ กับธีมที่ชื่อว่า Metropole Love นะครับ
ใช่แล้วก็ไปได้ตั้งแต่วันนี้เลยถึงปลายเดือนนี้ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ค่ะ
ครับ มาบอกรักกันให้ล้นเมืองนะครับ ที่ B-Trend Valentine สองพันสิบสี่
ใช่แล้วแต่ก่อนที่ เราจะจบวันวาเลนไทน์แบบนี้ไปเรามี quote ดีๆมาฝากคุณนั่นเอง
ครับ
นั่นคือ Trip over love you can get up but fall in love and you fall forever.
ก็คุณอาจจะอกหักนะครับหรือว่าอาจจะล้มเหลวในเรื่องของความรักผิดหวังในเรื่องของความรักนะครับแต่อย่าลืมว่าคุณยังสามารถลุกขึ้นมาได้ใหม่มีความรักครั้งใหม่ตกหลุมรักได้ใหม่แล้วก็ตกหลุมรักกับคนคนนั้นตลอดไปได้อีกเช่นเคย
ค่ะ ว้าวโอ้ยชอบวันนี้อ่ะ
ว้าวก็จะมีอีกคนหนึ่งที่รอเป็นคู่ชีวิตเราอยู่เสมอแหละ
ใช่แล้ว
นะครับอยู่ที่ปลายทางอยู่ที่ว่าเราค้นหาเขาเจอหรือเปล่าอยู่ที่คุณลุกขึ้นมาหรือเปล่า
อืม
อืม <laughs> ยังอินกับการคำพูดของตัวเองอยู่เหมือนกัน
อืม โอเคงั้นเดี๋ยว เราจะไปหาความรักกัน แล้วคุณก็เหมือนกันขอให้เจอความรักดีๆตั้งแต่วันนี้และตลอดไปนะคะ
โอเค ครับก็สุขสันต์วันวาเลนไทน์ด้วยในวันนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมไปทำบุญกันในวันมาฆบูชาครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ แต่ที่สำคัญเจอกับเราพรุ่งนี้นะคะ หลิงเกอกล้าค่ะในรายการ
เราไม่มีพรุ่งนี้แล้วพรุ่งนี้ไม่มีแล้ว
หืม อ้าวลืมไปวันจันทร์
เอออาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าจะสับเปลี่ยนเป็นคนอื่นแล้วด้วย
เออ หรือเปล่าเดี๋ยวเรา
นะเราอยู่กันด้วยกันแค่อาทิตย์เดียวเท่านั้นเอง
เออจริงจริงจริงแต่ว่า
นะครับ
Sawasdee Thailand ยังอยู่ให้บริการความสุขและความรักของคุณแบบนี้ไปเรื่อย
ครับ
ๆ เลยค่ะ
ก็ติดตามได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับหนึ่งทุ่มตรงจนถึงสองทุ่มนะครับแต่พิธีกรจะสับเปลี่ยนกันไปเดี๋ยวอีกสี่อาทิตย์เจอกันนะครับกับทีซีก้าและทีซีหลิงครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ วันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ